มา
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาเลาะทง พามาเบิงความแห้งแล้ง ดินแดนแห่งความแห้งแล้งจ้ะ ดินแดนแห่งความแห้งแล้ง แห้งแล้งอีหลีจ้ะมื้อนี้ก็แดดแดดจ้ะ ตั้งแต่เดือนกันยาฝนก็บ่ห่วยจักเทื่อพี่น้องเบิ่งดู มา ทางนี้เพิ่นยังใส่บาดาลอยู่เนาะจ้ะเบิ่งจ้ะบาดาลสมัยเก่าเฮาจะโยกโยกน้ำบาดาลใส่เนาะจ้ะเนาะนี่เพิ่นยังใส่อยู่เด้จ้ะเพิ่นบ่มีประปาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำประปายังใส่บาดาลสมัย แต่พ่อแต่แม่เฮานะจ้ะนี่ยังมีอยู่เด้อจ้ะยังมีอยู่ เอา มาให้พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้เพิ่นยังใส่อยู่เนาะจ้ะเนาะ แถบนี้เพิ่นใส่บาดาลเนาะจ้ะเนาะ แห้งแล้งหน้าแล้งก็จะบ่ออกแห้งนี่มาทางนี้นี่เป็นโรคไก่คอกงัวเพิ่น เพิ่นจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ ตามทง แนมไปสุดแสงหูแสงตาพี่น้องแดดหลาย มันจะมีกระต๊อบน้อยๆนี่ นี่จ้ะ ข้างนั้นก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งจ้ะพามาเบิ่งบ้านหลังนี่ กระต๊อบหลังนี่โอ้ ป๊าด เพิ่นอยู่ได้จังใดหนอ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน นี่พี่น้อง มีคนเด้พี่น้องเพิ่นอยู่อยู่ แต่ตอนนี้เพิ่นไปเอางัวกินน้ำนี่มีคนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ้านเพิ่น นี่เสื้อผ้าเพิ่น เพิ่นอยู่อยู่ นี่ทั้งเสื้อผ้ามีตะแคร่มีตู้กับข้าวมีหม้อนึ่งมีเตา หม้อกระทะมีครบเครื่องเบิด เพิ่นอยู่นะอยู่อยู่พี่น้อง แต่ว่า คือว่าเนาะมันแห้งแล้งมันกันดารจ้ะความเจริญบ่ถึงนี่ปวกกินเบิดทั้งเทิงเพิ่นจะนอนอยู่ข้างล่างนี่ โอ้เพิ่นก็แขวนไว้ ดอก โอ้ หน้าฝนและลำบากนี่ อยู่ได้จังใดเนาะ เสื้อผ้ามันก็จะใส่ถุงห่อยไว้เอา สายยางสูบน้ำมีเบิด นี่เพิ่นจะใส่โอ่งใหญ่ ใบร่องน้ำไปกินหน้าฝนจ้ะหน้าฝนมันจะร่องน้ำไป หอห้องน้ำก็มี เพิ่นอยู่ ในทงอยู่ดอนอยู่ป่าแต่ว่าเพิ่นมีห้องน้ำอยู่ใส่สังกะสีแอมเอาพี่น้องสังกะสีเก่าๆ อืม สังกะสีเก่าๆ ทางนี้ก็เป็นเตาถ่าน นี่เป็นเตาถ่านย้ายเผาถ่าน โอ้ ก็อยู่แบบมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทงอยู่ทา เอา อันหลังนี่เพิ่นก็มีบาดาลคือกันพี่น้องนี่ เพิ่นมีบาดาลบ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้อยู่บ่ตอนนี้ เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาเนาะจ้ะนี่ ทางก็จะลำบากอยู่พี่น้องบ่ว่าแต่ยามฝน ยามแล้งก็ลำบากมันจะเป็นดินทราย หน้าฝนมาก็เป็นขาดไปเบิด หน้าแล้งดินทรายก็จะผุ จ้ะทางลงไปจะลงไปตามห้อง ลงไปสุดพุ่นก็จะเป็นห้องเนาะจ้ะ ก็จะเป็นห้อง เดี๋ยวจะพาจะพาเลาะส้มไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แดดหลาย บ่ฮู้ว่าจะไปได้ซ้ำใดล่ะมื้อนี้ แดดหลาย นี่ขึ้นมาทางนี้โอ้เพิ่นเฮ็ดตัน ตันงัวตันควายเพิ่นไว้พี่น้องนี่ ปล่อยงัวปล่อยควายนำทุ่งไร่ทุ่งนา จะตันไว้ จ้ะขึ้นมานี่ โอ้แดดหลาย มื้อนี้แดดแห้งไปบ่ได้ฮอดไกลดอกพี่น้อง ย้านบ่ได้ฮอดไกลอยู่ คันบ่แดดแห้งจะเอาบรรยากาศ แบบ ดินแดนแห่งความแห้งแล้งนี่มาให้ชมพี่น้อง แห้งแล้งอีหลี เบิ่งมะม่วงเคยเป็นหมากบ่เป็นเด้พี่น้อง ดอกเพิ่นเต็มอยู่แต่ว่ามัน หมากบ่ติดจ้ะบ่ติดเลย ดอกคูเบิดจ้ะ นี่ทางลงไปนี่จะลำบากอีหลีทางเส้นนี่ ลำบากขี่ได้แต่มอเตอร์ไซค์กับรถอีแต๊กน้อยส่ำหนึ่งจ้ะ รถใหญ่สิผ่านบ่ได้เลยทางเส้นนี้ เพราะว่ามันเป็นทางน้อยๆเนาะจ้ะ ทางเกวียนสมัยเก่าจ้ะ จ้ะงัวเพิ่นผูกไว้นี่เพิ่นบ่มีหญ้ากินยืนซึงลึงอยู่นี่ล่ะ บ่มีหญ้ามีโยงกินดอกม่วงหลายพี่น้องแต่บ่บ่จับเลยเป็นดำเขาเบิดล่ะ ฝนบ่ห่วย ถ้ามีทางการทางใดอั่นพอซอยได้ก็มาซอยเด้อจ้ะทางเส้นนี้ลำบากหลาย แห้งแล้งพร้อม เฮ็ดนาก็บ่ได้ข้าวนี่ ฮอดยามฝนก็บ่ค่อยมีน้ำ อืมจ้ะ ดอกมะม่วงก็ดำเบิดล่ะนี่ บ่มีหมากเลย ดอกจะดำเขาเบิดเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะไปต่อจักหน่อย ไปต่อจักหน่อย เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวมื้อหน้าจะพา เลาะขึ้นลงไปสายหองขึ้นเมือพู้นละ แถวดงเย็นพู้นละ ขึ้นเมือเขมราฐพู้นพี่น้อง ขึ้นเมือเมืองเขมราฐ เบิ่ง เบิ่งความกันดาร มันจะมี เป็นหมู่บ้านจ้ะ กันดาร มื้อนี้แดดหลายไปต่อบ่ไหวแล้ว นี่คือมะม่วงต้นนี้ก็ จับหมากนิดๆ ตัวนี้จะเป็นมะม่วงมันฟ้าลั่น ฟ้าลั่นจ้ะ บ้านหลังหนึ่งสองหลัง จะอยู่ห่างๆกัน มาแถวนี้แต่ว่าแห้งแล้งแห้งแล้งแห้งอีหลี โอ้คันแม่นว่า มีคนสูบยาเนาะพี่น้อง ถิ่มกอกยาลงนี่ไหม้ไปเบิดนะนี่ ไหม้เบิดนี่ เบิ่งทาง จะพอแต่เที่ยวแต่มอเตอร์ไซค์กับจักรยานนี่ทางเส้นนี้ รถอีแต๊กก็แทบไปบ่ได้ เป็นเส้นน้อยๆมีแต่กกไม้ดอก แต่อันไทบ้านเขาเจ้าก็อยู่มีความสุขอยู่พี่น้อง เขาเจ้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาปลูกฮั้วปลูกสวน อืม นั่นก็เป็น บ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ย จะมีกกขามกกม่วงคู่